นิยายเสียง by Sapphiros วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง เกิดใหม่เป็นลูกกระจ๊อกของพระเอกในเกม Save Felix บทที่ 33 ธาตุที่ 6 จุดสูงสุดของเวทมนต์ เจมส์ส่งหินเวทมนต์ที่ซื้อมาให้กับเรม นักบวชหนุ่มนำหินเวทมนต์เหล่านั้น ไปวางบนฝ่ามือของเอลดรอน แล้วจึงสวดคาถา หินเวทมนต์สลายกลายเป็นสายกระแสเวท ซึมซับเข้าไปในร่างของเอลฟ์ผู้สลบไสล ไอเย็นที่เขาปล่อยออกมาลดลงทันตา ร่างของเอลดรอนเองก็อบอุ่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หินเวทมนต์ช่วยยื้อไว้ได้เพียงครู่ พวกเจ้ารู้ที่อยู่ของมหาเวท เรมสวดภาวนาเสร็จก็ลืมตาขึ้นมาถาม เจมส์พยักหน้า ผู้ข้ารู้เพียงว่าเขามีนามว่ามหาเวทกอนโดลอน อาศัยอยู่บนหอคอยสูงรอบนอกเมือง นอกจากนั้นก็ไม่รู้แล้ว ไอเย็นสายหนึ่งปะทุขึ้นมาจากหว่างคิ้วของเอลดรอน ก่อนมันจะสลายหายไปในอากาศ เรมเงยหน้าขึ้นมาจากผู้ไข้ ไปถึงก็รู้เอง รีบไปกันเถอะ ขณะที่เรมกำลังจะดึงตัวเอลดรอนขึ้นมาแบกบนหลัง เฟลิกซ์ก็เข้ามาขัดไว้ก่อน เรม ท่านเพิ่งจะตื่นขึ้นมาจากความเป็นความตาย ร่างกายก็แทบจะยังไม่ได้พักผ่อนจากศึกหนัก ทั้งยังมิได้กินอะไร ข้ากับเจมส์ซื้ออาหารติดมือกลับมาด้วย ท่านกินระหว่างเดินทางเถิดขอรับ ข้าแบกเอลดรอนเอง เรมดึงตัวเอลฟ์ขึ้นมาต่อ เขาแบกเอลดรอนเหมือนที่เอลดรอนมักจะแบกเขาอยู่เสมอ ไม่ต้อง ไว้จบเรื่องข้าค่อยพักก็ยังไม่สาย อย่ามัวชักช้าอยู่เลย นักบวชหนุ่มเดินนำทั้งสองคนออกจากห้องไป เจมส์เข้ามาตบบ่าเฟลิกซ์ด้วยกลัวว่าท่าทางเย็นชาของเรมจะทำให้เจ้าหนุ่มเสียความรู้สึก อย่าคิดมากไปเลย เรมไม่ได้ตั้งใจจะปฏิเสธน้ำใจของเจ้าหรอก เขาแค่เป็นห่วงเอลดรอนมาก เฟลิกซ์เพียงส่ายหน้าเบาๆ ในดวงตาคู่งามยังไม่คลายความเป็นกังวล ข้ามิได้เก็บมาใส่ใจขอรับ แค่กลัวว่าเรมจะฝืนตัวเองจนเกินไปก็เท่านั้น เอลดรอนคงจะสำคัญสำหรับเขามาก จนไม่สนใจตัวเอง เจมส์ไหวไหล่ ก็นะ เจ้าเอลฟ์นั่นเก็บเขามาเลี้ยงตั้งแต่ยังเล็กนี่ ก่อนหน้านี้ก็อยู่ด้วยกันแค่สองคนมาโดยตลอด แม้จะชอบทำตัวเหินห่าง แต่เอลฟ์นั่นก็คงจะมีพื้นที่ในใจของเขาไม่ใช่น้อย จะเป็นห่วงมากก็ไม่แปลกหรอก เฟลิกซ์เห็นด้วย ถูกของท่านขอรับ มัวทำอะไรกันอยู่ นำทางสิ เรมตะโกนมาจากหน้าห้อง เจมส์กับเฟลิกซ์จึงเดินตามเขาออกไป หอคอยสูงชะลูดตั้งโดดเดี่ยวอยู่กลางทุ่งหญ้าเขียวขจี แม้จะยังถือเป็นพื้นที่ในเมือง แต่ทั่วทั้งบริเวณกลับสงบเงียบ ราวกับตั้งอยู่กลางป่าเขา ที่พำนักของมหาเวทผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีผู้ใดอาจหาญกล้าที่จะเยื้องกรายเข้ามาทำลายความสงบเงียบนี้ลง คณะเดินทางกู้ชีพเอลฟ์มาถึงฐานของหอคอยลอสวิง พวกเขาเดินวนรอบฐานไป3รอบแล้วก็ยังหาทางเข้าไม่เจอ งั้นคงไม่มีทางเลือก เจมส์กระแอมไอเตรียมช่องคอ เขาแหงนหน้าขึ้นตะโกนสุดเสียง มหาเวทกอนโดลอนอยู่บ้านไหม มีเพียงความเงียบและสายลมที่ตอบกลับเขามา เจมส์ผู้โดนเมินหน้าเสียไม่ใช่น้อย แต่ถึงอย่างไรบริเวณนี้ก็ร้างผู้คนอยู่แล้ว เขาไม่มีอะไรต้องอายเสียหน่อย เจมส์สูดหายใจเข้าเต็มปอด มหาเวทกอนโดลอน พวกข้ามาเพื่อขอเข้าพบท่านอยู่หรือไม่ มหาเวทกอนโดลอน เปิดประตูให้พวกข้าที มหาหนวกหู คนบ้าที่ไหนมาโวยวายอยู่หน้าบ้านข้า หุบปากเสียที เจมส์กระโดดชูไม้ชูมือด้วยความดีใจที่ได้รับการตอบกลับมาเสียที มหาเวท ข้าบอกให้หุบปาก ลมมวลยักษ์หอบพัดมาอัดกระแทกเหล่าผู้บุกรุกพื้นที่ส่วนตัวของมหาเวท เฟลิกซ์รีบชักดาบเวทเลียทิวออกมา ตวัดคมเสี้ยวแห่งแสงจันทร์ไปสกัดกั้น ก่อนที่มันจะพัดพวกเขาลอยปลิวไปยังอีกฟากของเมือง โห หยุดลมของข้าได้อย่างนั้นหรือ ทั้งสามยังไม่ทันตั้งตัวจากลมหอบก่อน ใต้เท้าของพวกเขาพลันเกิดสายลมที่ไม่ได้รุนแรง แต่มีพลังมากจนไม่อาจต้านทานได้ พวกเขาถูกพัดให้ลอยขึ้นไปจนถึงยอดบนสุดของหอคอย เหนือเมฆาที่ชั้นบนสุดนั้น มีเพียงเสา12ต้นค้ำยันหลังคาเอาไว้ ระหว่างเสาไร้ซึ่งกำแพงเหมือนกับชั้นอื่น กลับเปิดโล่งไว้ให้ลมโกรกผ่านได้จากทุกทิศทางทุกชั่วโมงยาม ตรงหน้าของพวกเขามีชายผู้หนึ่งยืนอยู่ก่อน ชายผู้นั้นมีผมยาวสีขาวทั้งศีรษะ แต่ใบหน้ากลับไม่ปรากฏร่องรอยของความแก่ชราแม้เพียงน้อย มหาเวทกอนโดลอนมองพิจารณากลุ่มคนที่ลอยอยู่ตรงหน้า ดวงตาสีเทาหยุดลงที่ดาบเลียทิวในมือของเฟลิกซ์ ดาบเวทที่หลอมขึ้นจากมูนไลท์สโตนอย่างนั้นหรือ เหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน จะพูดกันก็พาไปยืนดีๆในหอคอยก่อนได้ไหม เจมส์ร้องเสียงหลง เขากลัวจนขาสั่นไปหมดแล้ว สายตาของเขาไม่สามารถละไปจากพื้นเบื้องล่างได้ พวกเขาลอยขึ้นมาสูงมาก หากตกไปได้เละเป็นโจ๊กแน่ มหาเวทกอนโดลอนไม่ได้สนใจเจมส์ เขามองเลยนักกวีไปยังสองคนด้านหลัง เอลดรอนอย่างนั้นหรือ เรมผู้ยึดจับร่างของเอลดรอนไม่ให้ลอยห่างไปไกลอยู่ชะงักงัน รู้จักเขาหรือ อดีตมหาเวทผู้ยิ่งใหญ่ มหาเวทเอลดรอนผู้ ช่างมันเถอะ นั่นก็เป็นเรื่องที่ผ่านมานานมากแล้ว ดูสภาพเขาในยามนี้สิ แม้เป็นผู้อมตะก็เสื่อมถอยลงได้ มหาเวทผู้ผ่านกาลเวลามาเนิ่นนานเพียงใด ไม่มีใครทราบนอกจากตัวเขาเอง ทอดถอนใจด้วยความปลดปลง เข้ามาเถอะ สายลมหอบเอาคณะผู้กล้าทั้งหมดเข้าไปในหอคอยอย่างไร้ความนุ่มนวล ทั้งสี่กลิ้งหลุนกันคนละหลายตลบจนมึนหัวไปหมดกว่าจะลุกขึ้นยืนได้ ธุระของพวกเจ้าคือเขาสินะ มหาเวทชี้ไปที่เอลดรอน ผู้นอนสลบไสลและเริ่มมีไอเย็นลอยออกมาจากร่าง ขณะที่กำลังเดินเข้าไปหา เขากลับสัมผัสได้ถึงพลังอันแสนคุ้นเคยจากเจมส์จนต้องชะงักฝีเท้า เจ้าไปเอาถุงเก็บของนั่นมาจากไหน เจมส์ก้มมองตามสายตาของมหาเวท เป็นถุงผ้าสารพัดประโยชน์ที่ได้มาตั้งแต่เริ่มมาเกิดใหม่ในโลกนี้ ท่านอยากรู้ไปทำไมอะ มาขอความช่วยเหลือ แล้วยังจะปากมากอีก มหาเวทมองเจมส์ด้วยสายตาเหยียดหยาม ราวกับกำลังมองมดปลวก กระนั้นก็ยังตอบคำถามแสนโง่เง่าให้ เพราะข้าเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาอย่างไรเล่า คำตอบที่ได้รับทำเอาเจมส์ถึงกับร้องอ๋อในใจ เขาว่าแล้วว่าเคยได้ยินชื่อมหาเวทกอนโดลอนมาจากไหน ที่แท้ก็ในช่องอธิบายข้อมูลไอเทมของถุงผ้านี้นี่เอง ว่าแต่ผู้ที่มอบถุงผ้าวิเศษให้คณะผู้กล้าคือโหรหลวงนี่ มหาเวทกอนโดลอนไม่ใช่โหรหลวงหรอกหรือ ได้รับพระราชทานมาน่ะ อันที่จริงมันถูกมอบให้กับเขา ข้าเป็นเพียงผู้ถือชั่วคราว เจมส์พยักพเยิดไปทางเฟลิกซ์ เหตุใดพระราชาจึงมอบมันให้กับเจ้า แท้จริงแล้ว ข้าน้อยได้รับมอบหมายให้ออกเดินทางไปช่วยเจ้าหญิงคลาริเซ่ผู้ถูกมังกรแดงลักพาตัวไปขอรับ ถุงผ้าถุงนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่พระราชามอบไว้ให้เพื่อสนับสนุนการเดินทาง แต่กลับมีเหตุการณ์ที่จำเป็นต้องชะลอการเดินทางลงเสียก่อน เฟลิกซ์ชำเลืองมองเอลดรอนด้วยความเป็นห่วง เช่นนั้นหรือ มหาเวทนิ่งไปอย่างคนกำลังใช้ความคิด สายตาเหลือบไปมองถุงผ้าที่เขาเป็นผู้สร้างขึ้นเป็นระยะ ครู่หนึ่งจึงตัดสินใจได้ พวกเจ้าต้องการจะให้ข้าช่วยอะไร เรมจึงเล่าอาการของเอลดรอนให้มหาเวทกอนโดลอนฟัง แล้วขอให้เขาชักนำเวทมนต์แห่งธรรมชาติมาเพื่อรักษาเอลดรอน ชักนำเวทมนต์แห่งธรรมชาติมิใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่นักเวททุกคนจะทำได้ พวกเจ้ามาหาข้าโดยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้ามีความสามารถนั้นหรือไม่ ท่านเป็นมหาเวท หากท่านทำไม่ได้ พวกข้าก็ไม่รู้จะไปหาผู้ใดแล้วขอรับ เฟลิกซ์สารภาพ มหาเวทคือผู้ที่บุกเบิกเส้นทางเวทมนต์แห่งตนเองขึ้นมาได้ เรียกว่าธาตุที่หก และธาตุที่หกไม่จำเป็นต้องเป็นพลังที่ข้องเกี่ยวกับธรรมชาติ คำอธิบายของมหาเวทพาให้คณะผู้กล้าทั้งสามลุ้นระทึก ในใจต่างก็เตรียมยอมรับความสิ้นหวังและคิดหาวิธีตามหามหาเวทคนต่อไปแล้ว พวกเจ้าโชคดี ที่เส้นทางของข้าคือสายลมเหนือกาลเวลา นำเขามาวางบนแท่นหินตรงกลางเสีย